สวัสดีนะครับคุยก่อนเกมบอลเดี่ยวคืนนี้ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับวันอาทิตย์สัปดาห์นี้นะครับมีฟุตบอลลีกใหญ่แข่งขันกันลีกเดียวคู่เดียวนะครับนั่นก็คือคู่ที่ผมยกมาในค่ำคืนนี้นะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับที่เหลือก็จะเป็นพวกลีกตุรกีเบลเยียมไม่ก็โปรตุเกสนะฮะ หนึ่งคู่ที่ยกมาในค่ำคืนนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เรลส์นะครับจะเล่นเป็นเจ้าถิ่นพบการมาเยือนของทางทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับจะเตะกันในเวลาสองทุ่มตรงไม่ดึกมากนะครับในค่ำคืนนี้นะฮะเอามาพูดถึงคร่าวๆกันทั้งสองทีมกันก่อนนะครับเริ่มกันที่ฝั่งเจ้าบ้านนะครับวูฟแฮมตันนะครับในฤดูกาลนี้มีจุดเด่นก็คือเวลาเล่นในบ้านนี่เป็นทีมที่น่ากลัวไปเลยนะครับไม่รู้ว่าองค์เทพที่ไหนลงนะครับแต่เวลาพอตกไปเป็นทีมเยือนมันเป็นคนละทีมเลยนะผมก็ไม่รู้ว่ามันเอาพลังมาจากไหนนะครับเวลาที่ได้เล่นเป็นทีมเจ้าบ้านนะฮะอ่ะก็ถือว่าเป็นงานหนักอย่างหนึ่งของเชลซีเลยนะครับสำหรับการที่วูฟเล่นเป็นทีมเหย้าในวันนี้นะครับและนักเตะวันนี้ก็ถือเหมือนว่าจะครบชุดอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับวูฟแฮมตันไม่ว่าจะเป็นวังฮีชานหรือว่าคุนย่านะครับเดี๋ยวยังไงเราไปดูแผนการเล่นของวูฟว่าวันนี้จัดมาแผนไหนนะฮะส่วนทางเชลซีนะครับทีมนี้อาจจะพูดกันยาวๆหน่อยนะครับเชลซีเนี่ยมีปัญหาตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลยนะครับอย่างแรกเลยคือการหมุนเวียนนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บเยอะไปนะครับบางครั้งกำลังจะเข้าขากันละจำเป็นต้องสลับตำแหน่งนะครับการที่เล่นเป็นทีมเวิร์กนี่ก็อาจจะหายไปนะครับและสิ่งที่เป็นปัญหาของเชลซีมากๆนะตอนนี้นะครับก็น่าจะเป็นในเรื่องของจังหวะสุดท้ายนะครับที่ขาดขาดเกินเกินนะครับไม่เข้าใจกันพอเวลา บุกนะครับครองครองบอลในแดนกลางดีนะครับต่อบอลครองบอลกันได้ดีนะครับครองบอลทีนึงก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเกมนะครับแต่ปัญหาคือจังหวะสุดท้ายเนี่ยถ้าบุกเข้าไปแบบประมาณสัก หัวกะโหลกนะครับหน้าเขตโทษเชลซีก็จะรู้สึกว่าไปไม่เป็นนะครับขาดขาดเกินเกินไม่เข้าใจกันนะครับหลังจากที่ได้โคปาเมอร์ก็รู้สึกว่ารูปเกมมันดีขึ้นมานิดนึงแต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะเชลให้เชลซีเนี่ยเก็บชัยหรือว่างัดสกอร์มาในแต่ละนัดได้นะครับถือว่าใช้เวลานานอยู่เหมือนกันกว่าจะต้องปรับปรุงเรื่องนี้นะครับถ้าวันนี้เชลซีปรับปรุงเรื่องนี้ได้ผมว่ามีสิทธิ์ที่จะชนะวูฟเหมือนกันนะครับนั่นก็คือจังหวะสุดท้ายที่ขาดขาดเกินเกินนะครับและแผนที่พวกเขาจัดมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน้าเป้าหนึ่งแล้วก็ในส่วนของแนวรุกอีกสามตัวนะครับแล้วก็ทิ้งในส่วนของกองกลางตัวรับหรือว่าโคมิดฟิลด์นะครับ ไว้สองตัวนะในการบุกของพวกเขานะครับมูดริกนี่ก็จะอยู่อีก multiverse อีกจักรวาลหนึ่งเลยนะครับก็เลี้ยงอย่างเดียวเลยไม่สนใจเพื่อนเลยนะครับโควิลเติมก็ไม่ส่งนะครับคนนี้ก็ต้องยอมรับว่าต้องปรับปรุงตัวนิดนึงสำหรับทางตัวความเร็วอย่างมูดริกนะครับมีดีแค่ความเร็วจริงๆนะอ่ะก็ต้องร่วมทีมกับเพื่อนหน่อยนะครับเพิ่มความเป็นทีมเวิร์กนิดหนึ่งมูดริกก็จะเป็นนักเตะที่สำคัญมากๆในเชลซีนะครับส่วนในเกมฝั่งขวามีโคปาเมอร์กับราฮิมสเตอร์ลิงแล้วนะครับก็รู้สึกว่าทีมเวิร์กทางฝั่งขวาแถวของเชลซีจะดีกว่าฝั่งซ้ายนะครับ ผมว่าต้องปรับกันนิดหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมซ้ายของมูริกแล้วก็ทางขวาแล้วก็ตรงกลางอย่างนิโคลัสแจ็กสันนะครับถ้ามีความเป็นทีมเวิร์กมากขึ้นผมว่าจังหวะสุดท้ายไม่น่าจะเป็นปัญหานะจะไม่มีขาดขาดเกินเกินแน่นอนนะฮะแล้ว senior อย่างทางสเตอร์ลิงนะครับควรจะเป็นผู้นำในส่วนของการทำเกมรุกนะแต่ว่าเวลาจ่ายบอลหรือว่าเปิดบอลยิงเองเนี่ยเหมือนขาดความมั่นใจนะครับตอนนี้โคปาเมอร์อายุน้อยกว่าด้วยซ้ำไปนะ ยังรู้สึกว่าจะเป็นผู้นำมากกว่าทางสเตอร์ลิงด้วยซ้ำไปนะฮะตอนนี้การออกบอลจากเท้าปาเมอร์เนี่ยเพื่อนร่วมทีมรู้สึกว่าจะมั่นใจมากกว่าการออกจากเท้าของลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับกลายเป็นโคปาเมอร์ซะแล้วที่ไปเป็นผู้นำของเชลซีในส่วนของแนวรุกตอนนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า มันต้องปรับปรุงหรือว่าสร้างความเป็นทีมเวิร์กในส่วนของแนวรุกนะครับโดยเฉพาะในส่วนการบุกไปในส่วนของ กรอบเขตโทษนะครับถ้าตรงนั้นมันจบเด็ดขาดคมยิงก็ยิงเลยค่อยซ้ำเอาหรือว่าจะส่งก็ส่งให้มันคมๆนะครับไว้ใจกันสักหน่อยผมว่ามีมีสิทธิ์ที่เชลซีจะชนะวันนี้ได้นะครับก็ต้องแก้ไขจุดนี้นะเชลซีครองบอลดีนะครับผมชอบการครองบอลของเชลซีแต่ปัญหามันมีแค่นิดเดียวเองนะครับถ้าแก้ไขจุดนี้ได้ผมว่าเชลซีน่าจะบุกมาชนะวูฟเก็บสามแต้มเพื่อทำอันดับที่ดีขึ้นต่อไปได้นะครับอ่ะก่อนอื่นนะฮะที่จะเข้าเนื้อหาสถิติข้อมูลอื่นๆเราก็ขอไปสรุปผลเมื่อวานกันก่อนนะครับเมื่อวานนะครับก็ได้เล่นสูงสามนะครับที่คู่ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับสูงเต็มเกมก็นึกว่าจะแบบกินหวานๆซะแล้วนะครับเพราะว่าแค่ยี่สิบกว่านาทีก็ยิงกันไปสองเม็ดแล้วนะครับได้ประตูจากริชาร์ลิสันยิงทีมเก่าได้นะครับแล้วก็ซอนฮึงมินนะครับแล้วก็ครึ่งแรกจบไป สองศูนย์ แล้วก็ครึ่งหลังนะครับคิดว่าจะมีประตูเพิ่มอีกสัก สองสาม เม็ดนะครับแต่สุดท้ายนะครับเอเวอร์ตันมาตีตื้นเป็นสองประตูต่อหนึ่งยิงรวมกันสามก็เจ้ากันไปนะครับบินนี้และอีกคู่หนึ่งก็ได้เล่นที่หงแดงลิเวอร์พูลเจ้าถิ่นนะครับในราคาเสมอนะครับวางราคา safe safe กันไปนะ อ่ะก็อาร์เซนอลนำไปก่อนนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลมาตามตีเสมอจากโมฮัมเหม็ดซาร่าแล้วเกมก็มันมากๆนะครับโมเมนตัมเกมเนี้ยแลกกันไปแลกกันมานะครับโอ้โหสุดยอดถือว่าเหมือนแดงเดือดไปเลยนะเมื่อวานคู่นี้มันมากนะครับจบสกอร์ที่หนึ่งประตูหนึ่งอาร์เซนอลก็ยังคงครองจ่าฝูงต่อไปนะครับเก็บหนึ่งแต้มแบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้มนะครับแต่ก็ต่อลิเวอร์พูลในราคาเสมอเจ้ากันไปนะครับส่วนสเต็ปนะครับได้กินแค่คู่เลสเตอร์นะครับที่เหลือเสียเต็มหมดเลยนะครับยรอยาอัมเวิร์บนะครับและก็ทางแท็บซอนสปอร์เสมอ หนึ่งหนึ่ง กับ สองสอง นะครับสเต็ปไม่แตกนะครับวันนี้ก็อาจจะไม่มีสเต็ปอาจจะกดเต็งไปสัก หนึ่งถึงสอง ตัวประมาณนี้นะครับไปรอรับได้เลย แอด บี ศูนย์ศูนย์เจ็ด มานะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับใครที่ติดตามไลน์ส่งให้ทุกคนแน่นอนไปพิจารณาเพิ่มเติมโดนใจจัดขัดใจสวนนะครับมาเชียร์มาแช่งมาสวนมาตามได้หมดเลยนะครับอย่าลืม แอด บี ศูนย์ศูนย์เจ็ด มาได้เลยนะครับ อ่ะโอเคเราไปส่วนของ line up กันก่อนนะครับวันนี้ line up ของทางวูฟแฮมตันวันนี้มาในแผน สาม สี่ สาม นะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่มีความมั่นใจเวลาเล่นเป็นเจ้าถิ่นนะครับวันนี้ก็เลยมาในแผนเน้นกลางบวกกับหน้าอีกสามตัวนะครับ อ่ะเบลลี่นะครับเป็นผู้รักษาประตูหลังมีโกเมสนะครับดาวซันและก็ทางคิวแมนนะครับวันนี้ซาเมโดก็ขยับขึ้นมาเป็นกึ่งแบ็กกึ่งปีกนะครับในส่วนของทางขวานะครับโกเมสกับลามีน่านะครับเป็นมิดฟิลด์แดนกลางนะครับซ้ายเป็น เบลิกาเด้นะครับเป็นปีกซ้ายไปนะครับส่วนหน้าสามใช้ซานาเบรียนะครับนักเตะทีมชาติสเปนนะถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ตัวหัวหอกสำคัญของวูฟแฮมตันอย่างคุนย่านะครับแล้วก็ปีกขวาเป็นวังฮีชานนะครับโดยรวมแล้ววูฟก็อาจจะขาดนักเตะตัวหลักไปประมาณ สองสาม ตัวนะครับแต่ว่าชุดนี้เป็นอาจจะเป็นชุดที่ปรับแผนมาดีแล้วนะครับเอาตรงวูฟแฮมตันก็ยังมีความน่ากลัวสำหรับการเล่นเป็นเจ้าถิ่นอยู่ดีนะครับในชุดนี้ก็ถือว่ามีแนวรุกที่ครบชุดนะครับก็ระวังกันหน่อยนะครับสำหรับทีมเชลซีในค่ำคืนนี้นะเอามาทางเชลซีนะครับทีมเยือนนะครับหลังสี่นะครับมีทางกุสโต้โอ้โหปวดหัวเลยนะครับผมเอาตรงผมไม่ชอบไอ้คนนี้เลยนะกุสโต้นะครับอยากให้คนอื่นมาแทนอาจจะเป็นในเรื่องของทรัพยากรนักเตะที่มันไม่พอนะครับวันนี้กุสโต้จึงได้เป็นตำแหน่งแบ็คขวานะครับใน line up ตอนนี้นะในส่วนของเซนเตอร์ฮาฟนะครับมีสติโกซินวากับแบดดิชิลนะครับซ้ายเป็นโควิลนะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นเพรโควิกนะฮะนะวันนี้ผมรู้สึกว่าแผงหลังของเชลซีก็รู้สึกว่าน่าเป็นห่วงนะครับซานเชส ผู้รักษาประตูจอมหนึบของพวกเขาก็ยังลงสนามไม่ได้นะครับเพรโควิกก็ยังพอที่จะเฝ้าเสากับเชลซีได้เหมือนกันนะฮะเอามาดูในส่วนของแนวกลางนะครับ มอยไคเซโดนะครับยืนคู่กับคอร์เนอร์การาเกอร์นะครับในส่วนของหน้าสี่นะครับใช้สเตอร์ริงเป็นฝั่งขวาโคปาเมอร์เดินเกมฝั่งกลางนะครับก็น่าจะต้อง ถ่ายบอลให้ซ้ายขวากับอย่างมูริกแล้วก็สเตอร์ลิงนะครับซ้ายเป็นมูริกหน้าเป็นนิโคลัสแจ็กสันนะครับในส่วนหน้าเป้ายังมีตำแหน่งโบรย่าอยู่นะครับตรงนี้แหละเชลซีเอาง่ายชุดนี้ยังไงก็ดูน่ากลัวนะครับเพราะว่านักเตะแต่ละคนก็ popular เป็นที่รู้จักกันอยู่นะครับและในส่วนของแนวรุกนี่ก็ คมอีกนิดนะครับหวังสกอร์ได้นะครับ มีการแก้เกมหลายๆหลายๆอย่างนะครับตัวทีเด็ดก็มีตัวยิงไกลอย่างปาเมอร์ก็มีนะครับตัวพริ้วอย่างสเตอร์ลิงก็มีนะครับตัวความเร็วอย่างมูริกก็มีตัวทักษะกองหน้าที่มีความนิ่งความคมอย่างแจ็คสันก็มีแต่ปัญหาก็คือมันงัดประสิทธิภาพนักเตะมาไม่ได้นะครับแต่ที่ประสิทธิภาพมันไม่มาก็อาจจะเป็นความไม่เข้าใจกันในจังหวะสุดท้ายนี่แหละนะฮะเชลซีปรับปรุงตรงนี้ยังไงก็ดูน่ากลัวนะครับเวลาเชลซีบุกเห็นไหมครับคอนเนอร์กาลาเกอร์ลากบอลมาตั้งแต่ตรงกลางนะครับแต่สุดท้ายก็ไปจอดอยู่ที่หัวกะโหลกไม่รู้จะส่งให้ใครทำทางไม่ได้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าต้องปรับปรุงนิดนึงนิดนึงนะครับแต่ถ้าดูจากนักเตะนะผมแบ่งให้เชลซีหกสิบนะครับวูฟแฮมตันสี่สิบก็ถือว่าไม่ได้เหนือกว่ากันมากนะครับมาดูผลงานการเจอกันนะครับเชลซีเป็นฝ่ายเก็บชัยเยอะกว่านะครับแปดครั้งวูฟสี่ครั้งแล้วก็เสมอกันไปสี่ครั้งซึ่งเกมในบ้านนะครับนัดล่าสุดที่วูฟแฮมตันเล่นในบ้านก็คือชนะเชลซีไป หนึ่งศูนย์ นะครับแต่พอไปเลยเจอเชลซีนะครับในบ้านของเชลซีก็แพ้มานะครับ สามศูนย์ สองสอง ศูนย์ศูนย์ ส่วนใหญ่สกอร์สูงไม่มานะสำหรับคู่นี้นะครับเรื่องของสกอร์นี่อาจจะออกฝืดๆกันนิดหนึ่งถ้าให้ผมเดาก็คงจะออกในสกอร์ไม่ หนึ่งศูนย์ ก็ สองหนึ่ง นะครับแต่ชัยจะไปอยู่ฝั่งไหนก็ต้องไปลุ้นกันใน เก้าสิบ นาทีนะครับเอาดูจาก Head to Head สถิติยังทางบวกไปทางเชลซีอยู่นะฮะเอามาดูผลงานในช่วง ห้า นัดล่าสุดนะครับเชลซีน่าจะดูมีความมั่นใจมากกว่านะครับแล้วก็ชนะไป ห้าสาม กับนิวคาสเซิลนะครับน่าจะเป็นศึกอ่าศึก ศึก เอฟ เอ ครับหรือว่าคาราบาวครับผมจำไม่ได้ต้องขออภัยกันด้วยนะก็ชนะจุดโทษไปนะครับ ห้าสาม ก่อนหน้านั้นชนะเชฟฟิลด์ สองศูนย์ นะครับเป็นเกมในบ้านนะแต่เกมเยือนน่าเป็นห่วงมากนะครับก็คือไปแพ้เอเวอร์ตัน สองศูนย์ ก็แพ้แมนยู สองหนึ่ง แล้วก็เล่นในบ้านชนะไบรตัน สามประตูต่อสองนะครับเห็นห้านัดนี้แล้วก็คือเกมในบ้านไม่น่าไว้ใจเลยนะเออขออภัยเกมนอกบ้านของเชลซีไม่น่าไว้ใจเลยนะฮะเอามาดูกันทางวูฟแฮมตันนะครับผลงานในบ้านดีมากนะครับซึ่งก็ชนะกับทางเบอร์ลี่และนอตติงแฮมฟอเรสต์แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นเกมเบามากๆเลยนะแต่เล่นเป็นเกมเยือนนี่ถือว่าส่ายหัวเลยนะครับแพ้เวสต์แฮม สามศูนย์ นะครับแพ้อาร์เซนอล สองหนึ่ง แล้วก็แพ้ฟูลแลม สามสอง นะครับซึ่งวันนี้ความได้เปรียบของวูฟก็คือได้เล่นในบ้านนะครับก็อาจจะมีความได้เปรียบเสียเปรียบแตกต่างกันไปนะถ้าแบ่งความชอบวันนี้นะ ในเรื่องของฟอร์มในบ้านผมชอบวูฟนะในเรื่องของการเยือนนี่ผมไม่ไหวกับเชลซีจริงๆนะครับแต่ผมกลับมามองนักเตะจริงๆนะ และการทำทีมของเชลซีอ่ะผมว่ามันได้นะมันครองบอลดีนะมันครองบอลกันดีมากแต่ ผมคิดว่ามันน่าจะไปแก้ไขจังหวะสุดท้ายนี่แหละนะ คิดว่าน่าจะเอาชนะวูฟได้นะครับตอนนี้ก็สองจิตสองใจเอาตรงๆนะครับอ่ะมาดูสถิติในส่วนของอันดับตารางคะแนนนะครับตอนนี้วูฟมีในส่วนของคะแนนคือสิบเก้าแต้มจากสิบเจ็ดนัดนะครับ ลูกได้เสียคือลบแปดส่วนเชลซีนะครับอ่าคะแนนอาจจะเยอะกว่าไม่มากนะครับห่างกับทางวูฟแฮมตันไปสี่คะแนนมียี่สิบสองคะแนนจากสิบเจ็ดนัดแต่ลูกได้เสียนี่ก็คือบวกสองนะครับแนวโน้มมันก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆเริ่มยิงประตูขึ้นได้เรื่อยๆนะครับผมว่าตอนนี้ชุดแผงหลังมีความน่าเป็นห่วงนิดนึงนะเชลซีนะครับแต่แผงรุกโอเคนะครับวันนี้มีสิทธิ์ที่จะบุกมาเสมอหรือว่าชนะวูฟได้อยู่นะเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับขอไปดูสถิติอื่นกันบ้างนะ เอาละครับส่วนใหญ่สกอร์สูงมันนานๆทีจะมานะครับนานๆทีจะมาก็ขอไม่แนะนำในเรื่องเล่นในเรื่องของสกอร์นะครับในเรื่องของสูงแรกนี่ก็มาในสัดส่วนที่ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับโอ้โหสกอร์ตั้งแต่ครึ่งแรกครึ่งหลังเนี่ยไว้ใจไม่ได้เลยนะครับขอผ่านเรื่องสกอร์ไปเลยขอเน้นแค่เต็งก็พอนะครับซึ่งวันนี้เชลซีมาต่อในราคาครึ่งลูกนะครับก็ขอแค่หนึ่งลูกเพื่อกินเต็มแค่นั้นเองนะครับเชลซีขอแค่หนึ่งลูกนะวูฟก็เช่นเดียวกันนะครับแต่วูฟอาจจะได้เปรียบในเรื่องราคานิดนึงก็คือเสมอได้นะครับแต่แพ้ไม่ได้นะต้องชนะกับเสมอเท่านั้นเองนะครับซึ่งในส่วนของสถิติของวูฟในบ้านก็ส่วนใหญ่ก็จะออกเน้นเสมอกับชนะอยู่แล้วนะครับเอาตรงๆถ้าเอาในเรื่องของฟอร์มมาเทียบนะ ผมก็แนะนำว่าเล่นวูฟดีกว่านะครับแต่ในเรื่องของสภาพทีมตอนนี้ผมยังลุ้นอยู่นะครับว่าเชลซีนัดนี้น่าจะมานะ เพราะว่าฟอร์มกำลังดูมีความมั่นใจขึ้นมานะครับเพิ่งไปเสมอนิวคาสเซิลใช่ไหมแล้วก็ชนะมาด้วยนะครับแล้ววันนี้การเยือน อาจจะเป็นปัญหาของกับสำหรับทีมเขานิดนึงแต่ว่าฟอร์มทีมน่ะมันมันเริ่มโอเคขึ้นนะผมก็เลยคิดว่า แนวโน้มวันนี้ที่ผมจะเลือกเชลซีอาจจะมีสูงนะครับเอามาดูผลงานวูฟในบ้านนะครับยังไม่แพ้ใครมาเลยหกนัดติดนะครับมีเสมอกับชนะนะครับที่เสมอมาก็เป็นเกมใหญ่อย่างนิวคาสเซิลแอสตันวิลล่าและก็นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับที่เหลือเจอกลางตารางนะครับชนะเบอร์ลี่สเปอร์และก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับโอ้โหไม่ธรรมดานะสำหรับเกมวูฟในบ้านนะครับชนะซิตี้นะครับชนะสเปอร์เสมอนิวนะครับเสมอวิลล่า อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับเกมในบ้านของวูฟนี่มัน ถ้าไม่ดุดันพอผมว่าชนะยากนะครับวันนี้ถ้าเชลซีไม่ขยันวิ่งนะ แน่นอนนะครับผมว่าแพ้วูฟนะฮะแพ้วูฟนะโอเคเรามาดูทางฝั่งเชลซีกันบ้างนะครับในเกมเยือนในห้านัดล่าสุดนี้แพ้ไปสามนะครับเสมอไม่มีนะครับชนะสองชนะสเปอร์ หนึ่งสี่ ชนะเบอร์ลี่ หนึ่งสี่ แต่ฟอร์มมันไม่เสถียรนะมันเจอสเปอร์ดันชนะนะครับแต่กลับมาในช่วงสามนัดหลังนี่ก็คือเสียความมั่นใจเยอะนะครับสำหรับการเยือนแพ้เอเวอร์ตันแมนยูกับนิวคาสเซิลเชลซีนะครับถามว่ามีโอกาสชนะไหมก็ยังเคยมีชนะสเปอร์มาได้เหมือนกันนะฮะแต่หลังๆมามันไปแพ้นิวกับทางแมนยูแต่เกมที่เจอนิวมันเจอใบแดงนะครับ ก็ต้องว่าระดับทีมอย่างเชลซีเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอนนะครับถ้าจะวัดในเรื่องของฐานะการเยือนมันก็มีความเป็นเป็นเปอร์เซ็นต์ที่จะแพ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าหกเกมเนี่ยชนะไปสามแต่แพ้ไปสามเหมือนกันนะครับความมั่นใจผมก็เลยอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเชลซีก็ไม่ดีไม่แย่นะครับแต่ฟอร์มมันไม่เสถียรจับทางไม่ได้นะฮะอ่ะพอสรุปเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับในค่ำคืนนี้นะครับ ผมมั่นใจอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบ สองจิตสองใจลังเลนะครับยังไงก็ไปพิจารณาเพิ่มเติมกันได้ผมไม่ฟันธงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าการการพูดคุยวันนี้ก็เป็นการให้แนวทางกันไปนะครับการให้แนวทางไม่ใช่เซียนไม่ใช่ฟันธงผมเป็นแนวทางก็คงจะต้องบอกว่าไปพิจารณาเพิ่มเติมกันเองนะครับพูดถึงความได้เปรียบเสียเปรียบก็ไปจับชนกันเองได้นะครับพิจารณาเพิ่มเติมส่วนแนวทางการตัดสินใจมันก็ขึ้นอยู่กับการความเห็นส่วนตัวด้วยนะครับว่าควรจะไปในทิศทางไหนนะถ้าใครเชื่อก็ฟังกันต่อได้เลยนะครับวูฟแฮมตันนะครับผลงานในบ้านเจอเกมใหญ่เสมอกับชนะมานะครับในปีนี้ก็ต้องบอกว่าในบ้านโหดมากๆนะครับเปอร์เซ็นต์ที่วูฟจะเสมอหรือชนะมีสูงนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้เปรียบในเรื่องของราคาด้วยนั่นก็คือรองแค่ราคาครึ่งลูกนะครับเสมอได้ชนะได้แต่แพ้ไม่ได้นะครับแต่ถามว่าเสี่ยงไหมกับราคานี้ถ้าเลือกวูฟเสี่ยงเหมือนกันนะครับเพราะว่าฟอร์มทีมเชลซีมันก็อยู่ในโมเมนตัมที่ดีเหมือนกันนะอ่ะวูฟแฮมตันมีดีในส่วนหลายสถิติเหมือนกันนะครับส่วนเชลซีอันนี้ผมมั่นใจว่าเขาฟอร์มทีมกันมาดีนะครับครองบอลได้เก่งแต่ปัญหาคือจังหวะสุดท้ายถ้าวันนี้แก้ปัญหาจุดนี้มาได้นะครับในส่วนของแนวรุกการจบสกอร์ทำให้ขาดขาดเกินเกินมั่นใจในการ cross บอล pass บอลหรือว่ายิงประตูไปเลยเชลซีน่าจะมีสิทธิ์บุกมาชนะวูฟแฮมตันได้นะครับซึ่งปีนี้ก็มีรับความกดดันในเรื่องของการเก็บคะแนนอยู่เหมือนกันนะครับและปัญหาของเชลซีในเรื่องของการเยือนมันก็อยู่ในสัดส่วน ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับบางครั้งก็เล่นดีบางครั้งก็เล่นแย่มันไม่เสถียรจับทางไม่ออกอาจจะถ้าจะให้ผมเลือกนะครับ อ่ะห้าสิบ ห้าสิบนะก็เลือกไปที่วัดใจที่เชลซีทีมเยือนแล้วก็ก็แล้วกันนะครับวันนี้ขอจัดที่เชลซีนะครับดูจากตัวนักเตะแล้วมันพอมีหวังอยู่นะครับการจัดแผนวันนี้แนวรุกก็พอจะหวังที่จะทำสกอร์ได้นะขอขอแค่หนึ่งลูกนะครับเอาวันนี้ขอวัดใจที่เชลซีขอแค่หนึ่งลูกหนึ่งเม็ดนะครับเผด็จศึกเลยนะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ วิเคราะห์แล้วก็ให้แนวทางไปนะครับแนวทางก็ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับก็เล่นไปที่เชลซีนะครับยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์และความบันเทิงสำหรับผู้ที่รับฟังและลงทุนในด้านนี้นะครับสนใจมาตามในไลน์ก็ แอท บี ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับอย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับมาตามมาเชียร์มาแช่งมาสวนได้หมดเลยนะครับไปพิจารณาเพิ่มเติมส่งให้ทุกคนแน่นอนที่ติดตามไลน์นะครับไม่เสียหายรับไปฟรีๆนะฮะยังไงมาติดตามไลน์กันด้วยนะแล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับดูบอลนอนกิน Channel ช่องนี้กันด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการสรรหาข้อมูลทำคลิปต่อๆไปนะครับยังไงวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ